อ่ะคุณผู้ชมค่ะประเพณีลอยกระทงนะคะ ก็เป็นประเพณีที่มีในเอ่อประวัติศาสตร์ของไทยมายาวนานรวมถึงปัจจุบันคุณผู้ชมอย่างที่เราเนาะก็เป็นการขอขมาคุณผู้ชมพระแม่คงคาเนาะเวลาเราใช้เอ่ออุปโภคบริโภคคุณผู้ชมนี่แหละค่ะอืมเราให้ความสำคัญกับแม่น้ำนะคะคุณผู้ชมเวลาเราไปลอยกระทงเนี่ยเราก็ต้องเก็บด้วยอะไรที่มันเป็นพลาสติกอะไรที่มันเป็นย่อยสลายไม่ได้ก็ต้องช่วยเจ้าหน้าที่กันนะคะคุณผู้ชมก็อนุรักษ์คงไว้ให้ลูกให้หลานแล้วนะคะคุณผู้ชมนะคะเอามาดูที่เขมรอีกเช่นเคยคุณผู้ชมเขมรนะคะก็มีการเคลมอยู่ล้ำไปนะคะก็ทั้งอาหารประเพณีดนตรีวัฒนธรรมต่างๆคุณผู้ชมอืมนะคะเอามาดูที่กัมพูชาคุณผู้ชมกัมพูชามีเทศกาลที่คล้ายกับประเพณีลอยกระทงของไทยโดยมีชื่อเรียกว่าเทศกาลน้ำหรือบุญอมตุกคุณผู้ชมขานะคะซึ่งจัดเป็นเวลาสามวันในช่วงวันขึ้นสิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำและแรมหนึ่งค่ำเดือนพฤศจิกายนนะคะซึ่งใกล้เคียงกับเรามากๆคุณผู้ชมรายละเอียดเกี่ยวกับเทศกาลของเอ่อกัมพูชานะคะก็มีจุดประสงค์เพื่อการเฉลิมฉลองแสดงความขอบคุณต่อแม่น้ำโขงและทะเลสาบโตนเลสาบนะคะซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญของประเทศนะคะนอกจากนี้ยังเป็นการรำลึกบุญคุณของน้ำเป็นการบูชาพระพุทธพระพุทธบาทคุณผู้ชมขออภัยด้วยนะคะตามความเชื่อทางพุทธศาสนาอีกด้วยนะคะกิจกรรมก็ มีการแข่งเรือเรือยาวตามแม่น้ำการลอยทุ่นประดับ ดวงไฟคุณผู้ชมนะคะซึ่ง หรือเรียกว่าลอยประทีปตามสายน้ำในอดีตนะคะมีการระบุว่าลอยกระทงของหลวงมีทั้งหมดสองครั้งต่อปีนะคะสำหรับราษฎรก็จะทำกระทงเล็กส่วนกระทงใหญ่ก็จะเป็นของหลวงนะคะคุณผู้ชม นะคะนี่คือของกัมพูชานะคะะความแตกต่างจากไทยนะคะแม้กิจกรรมลอยกระทงจะมีการประดับไฟนะคะคล้ายกันคุณผู้ชมแต่ประเพณีของกัมพูชาเน้นเทศกาลน้ำการแข่งเรือเป็นหลักนะคะแล้วก็มีประวัติความเป็นมาและจุดประสงค์ที่ต่างจากประเพณีลอยกระทงของไทยที่มีจุดกำเนิดจากสุโขทัยและนางนพมาศคุณผู้ชมค่ะอันนี้คือข้อมูลจากเอ่อ เพราะ Google นะคะจากข้อมูล เอ ไอ ที่รวบรวมมาคุณผู้ชมค่ะนะคะอืมแล้วก็มีการถกเถียงคุณผู้ชมนะคะดราม่าทางสังคมออนไลน์เกี่ยวกับต้นกำเนิดของประเพณีระหว่างไทยกับกัมพูชาอยู่เป็นระยะนะคะโดยมีนักวิชาการบางส่วนคุณผู้ชมระบุว่าเทศกาลน้ำของกัมพูชาเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานและไม่มีความเกี่ยวข้องกับภาพและการแกะสลักบนนะคะ โบราณวัตถุนะคะที่เขมรอ้างคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะคะฉันรวบรวมไว้ประมาณนี้นะคะถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์พูดคุยเล่าเรื่องให้ฟังกันได้คุณผู้ชมนี่แหละค่ะอย่างที่เราทราบกันคุณผู้ชมค่ะประเพณีลอยกระทงก็อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานนะคะมีประวัติที่มาอย่างชัดเจนอยากให้คนรุ่นหลังแล้วก็ว่าคนรุ่นปัจจุบันอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานแล้วก็สนองความเป็นไทยต่อไปคุณผู้ชมเพราะว่าเมืองไทย